กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศเนาะบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel เด้อพี่น้องสิเป็น เอฟ ซี ใหม่สิเป็น เอฟ ซี เก่าบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าเนาะเปิดภาพมาก็เป็น ทงไร่ทงนาของบ่าวยาวเนาะที่ว่า บ่าวยาวเคยว่าว่าเป็นมูลของแม่เนาะ อ่าบ่าวยาวสิ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าให้นาตะกร้าบ่าวยาว ก็มีอันแม่อยู่นอร์เวย์เพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นเห็นบ่าวยาวอันไปซอยเหลือคนทุกข์คนยากเนาะก็เลยโทรถามบ่าวยาวว่า ลูกอันดำนาใกล้สิแล้วไปเนาะบ่าวยาวก็เคยอัดคลิปลงไปเนาะแต่มันก็ยังหลายเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าอยากซอยเนาะเพิ่นก็ สิซอยเรื่องการจ้างเนาะพี่น้อง จ้างคนลำนาเนาะ เพราะว่า เพิ่นอยากให้บ่าวยาวไปถ่ายคลิปแบบ บ่ต้องมาห่วงหน้าห่วงหลังเนาะ ให้ไปซอย ทำงานตัวนั้นแบบซอยคนทุกข์คนยากแบบเต็มที่เนาะ ถ้าคือเป็น ถ้างั้นบ่ยาวก็สิกลับมาแบบว่า มาทางไร่ทางนาอีกเนาะแล้วก็ไปซอยก็มันอาจสิบ่เต็มที่เนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าเวียกหน้าไร่หน้านาเนาะแม่เพิ่นก็เลยว่าแม่สิซอยเรื่องการ ลำไร่ลำนาจ้างคนเบิ่งเนาะ โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่า นาบ่ยาวทงนี้อยู่ไปฮอดไสเนาะเนาะพี่น้องก็นาบ่ยาวเป็นมูลของแม่บ่ยาวแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้อยู่แหละเพิ่นก็ ไปตั้งจากบ่ยาวไปตั้งสิบปีนี่เนาะพี่น้องก็เพิ่นก็ได้ ถิ่มให้ตากร้ามูลของเพิ่นแล้วไว้ให้ลูกให้เต้าลำต่อไปเฮ็ด กินเนาะ บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำคนอื่นกินเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ สิอยู่ระหว่าง เนาะพี่น้อง สิอยู่ระหว่างรถเนาะ มูลของ แม่ของบ่ยาวนะ แล้วก็สิขึ้นไปฮอดพุ่นพี่น้อง ขึ้นไปพุ่น ขึ้นไปพุ่น เทิงๆพุ่นเนาะฮอดเทิงเถียงพุ่นน่ะพี่น้อง คือนานั่นมันเป็นนา สี่พูดเนาะพี่น้อง เพิ่นแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ลูกยายอัน ของบ่ยาวน่ะก็คือไอ้น้องของแม่บ่ยาวน่ะเนาะ อันนี้สิเป็นนา ของ น้องของแม่ พังหม้องนั่นก็สิเป็นนาอ้ายของแม่เนาะ แล้วก็ พูดของอันมูลของแล้วว่ามูลของบ่ยาวนี่แม่ของแม่บ่ยาวนี่ สิอยู่ นี่พี่น้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ข้ามไปหม้องนั่นก็สิเป็น ของน้าสาวเนาะ ของน้าสาวบ่ยาวเอง บ่าวยาวก็ หาสิมาแหละพี่น้องหาสิมาแต่อันหนองมะเงี้ยวน่ะมื้อนี้ก็ก็เลย มา ถ่ายหน้าหม่องนี้ให้พี่น้องเบิ่งน่ะเนาะ ก็สิมาอั่น ถ่ายคลิปขอบบุญขอบคุณแม่ทางอยู่นอร์เวย์เพิ่นเพิ่นน่ะเนาะประเทศนอร์เวย์เพิ่นน่ะ ที่เพิ่น ช่วยบ่าวยาวจ้างคนลำนาแหละพี่น้อง บ่าวยาวก็ได้ประกาศลงไปทาง Facebook บ่าวยาวน่ะเนาะว่า จ้างคนลำนาเนาะ แต่ก็มีแต่ พี่น้องเจ้าของนะพี่น้องที่มาซอยอะเนาะ เป็น น้องของแม่อะเนาะนานี่ตรงนี้ที่เพิ่นมาลำอะเนาะลำซอยก็เพราะว่า คนอื่นเขาก็ลำนา เจ้าของเบิดเนาะ ถ้ามีอันคนทุกข์ยากหลายๆคนก็พี่น้อง เห็นแบบว่า คน ทุกข์คนยากหลายๆคนก็หรือว่ามีความต้องการช่วยเหลือ ก็ติดต่อมาหาบ่าวยาวได้เนาะ แต่บ่าวยาวก็ขอแบบว่าทุกข์ๆยากๆอีหลีเนาะพี่น้อง แบบจนแบบช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้แต่ว่าเจ็บป่วยเนาะบ่าวยาวก็ต้องการช่วยคนแบบว่า ทุกข์ๆยากๆอีหลีพี่น้องจนเพิ่นช่วยเหลือเจ้าของแบบบ่ได้พู้นเนาะ หรือว่าคนเฒ่าคนโอแบบอยู่นอนอยู่ผู้เดียวลูกหลานบ่มาเบิ่งแบบซี้ก็ได้เนาะ หรือว่าเจ็บป่วยจั่งซี้เนาะพี่น้อง ต้องการความช่วยเหลือด่วนเนาะก็ได้แต่ว่าบ่อยากให้มาตั๋วบ่อยากให้มาอัน หลอกบ่าวยาวเนาะเพราะรู้ทีหลังอะมันสิเสียความรู้สึกเนาะพี่น้อง บ่าวยาวก็ต้องการช่วยเหลือคนที่เพิ่นลำบากอีหลีเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเพิ่นก็ อยากเฮ็ดบุญแบบนั้น บ่อยากให้มาตั๋วมาต้มว่าอัน บ่มีไร่นาตากล้าบ่มีข้าวกินเนาะ อันนี้บ่าวยาวก็บ่ได้เว้าใส่ผู้ใดดอกพี่น้องก็ เว้าในคลิปแบบว่า เว้าออกไปว่าทางที่มันดีอะเนาะบ่อยากให้มาตั๋วมาต้มเนาะ ก็ โอเคพี่น้องก็ มาต่อเรื่องนาบ่าวยาวต่อเลยเนาะ นี่ ของแม่เพิ่นก็สิสุดแค่ไร่นาหม้องนี้เนาะ ลุ่มไปนั่นก็สิเป็นมูลของน้องเพิ่นแล้วก็น้องเพิ่นผู้นี้อีก อ้ายเพิ่นก็สิอยู่อีกอีกฝั่งโน้นพี่น้อง ฝั่ง แคมป่าพู้นอ้ายกกเพิ่นน่ะเนาะ น้ำ แต่มันก็สิมืดแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่าวยาวกับ มันค่ำแล้วเนาะพี่น้อง กลับมามันก็ค่ำแล้ว พ่อแม่ เพิ่นก็ได้โทรมาถามหาบ่าวยาวว่า นาบ่าวยาวน่ะใกล้สิแล้วไป บ่าวยาวก็บอกความจริงเพิ่นน่ะเนาะก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันหาสิสุดเป็นช่วงลำนาเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ถึงว่า ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ คนอื่นก็ยังหลายอยู่น่ะ ทีนี้แม่เลยว่า จ้างคนลำได้บ่เพิ่นว่าก็เลย เดี๋ยวแม่สิซอยเพิ่นว่า บ่าวยาวก็ได้ประกาศลงทางเฟซเนาะ ว่ามีไผอยากมาลำนา บ่เนาะ พ่อแม่เพิ่นก็อยากให้บ่าวยาวไปเฮ็ด ซอยเหลือคนเฮ็ดให้เต็มที่เนาะ สิบ่ได้มาห่วงหน้าห่วงหลังเนาะ ทางเทิงก็เพิ่นอาจสิลำแล้วเนาะเดี๋ยวบ่าวยาวสิขึ้นไป พาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะที่เพิ่นลำมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้มันทั้งลำทั้งลกเนาะพี่น้องมันก็เลยหึงแน่เนาะ ถ้าบ่อื่นก็อาจสิได้หลายอยู่เนาะแล้วแต่ลกกาได้บ่ได้เนาะพี่น้อง มันสิเป็นเลี้ยงให้ไปเลยพี่น้อง หน้าตรงนี้สิบ่หลายดอกพี่น้องหน้าตรงนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ซาวให้หน้าขึ้นหลายเนาะแต่กี้ แต่สมัยอันพ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดแต่กี้ก็ คือว่าแหละเนาะบ่ได้คือคุมื้อนี้ เพื่อสิเฮ็ดแจกก็ได้ส่ำนี้ก็คือว่าน่ะ เมื่อยเพิ่นเฮ็ดแต่กี้นะ แต่ทุกมื้อนี้ต้องใช้รถไถเนาะมันก็ไวกว่าเก่าพี่น้อง ใช้รถไถไถนาแหละ แต่ก่อนแต่กี้เพิ่นก็ใช้ควายเนาะใช้ควายไถนา เพิ่นก็เลยซาวบ่หลาย แต่ก็นาฝั่งนี้ น้อยก็จริงเนาะพี่น้องแต่ว่าข้าวมันสิงามเนาะใส่ปุ๋ยหน่อยก็งาม นะตรงนี้ ก็ ให้นี่ เวลาใส่ปุ๋ยสอบสองสอบมันก็ เกินคาดเนาะแต่หน้าธงธงที่ว่าบ่ยาวอยู่ประจำไม่ดีอะเอ้ยบ่ยาวอยู่ประจำอะ ที่ได้ข้าวหน่อย เป็นหน้าดินทรายเนาะพี่น้อง หน้าตรงนั้นนะ บ่ค่อยได้ข้าวหลายดอก เอาคำว่าสิให้ คนอื่นเฮ็ดกะ ก็ได้ข้าวบ่กี่สอบเนาะพี่น้อง บ่อยากปะให้ปะนาเนาะบ่อยากให้ปะให้ปะนากะ ก็เลยเฮ็ด ช่วยกัน เพราะว่า อ้ายกับเอื้อยเนาะก็สองคนเนาะพี่น้อง แล้วก็นางเอกบ่ยาวคนหนึ่งก็คือสามคนเนาะถ้าบ่ยาวออกไป เฮ็ดเวียก ตัวนั้นก็เนาะ ก็สิมืดแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะ อันโลกามานี่พี่น้องเดี๋ยวบ่ยาวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะ บ่ยาวอาจสิอัน หยุดเวลาไว้นิดนึงเนาะเพราะว่า บ่เพื่อเป็นการบ่ให้คลิปมันยืดยาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นก้า ที่เพิ่นลกมื้อนี้แหละพี่น้อง ลกมื้อนี้ คาว่าลกก้าหลายๆก็ ลำก็แล้วไว้เนาะ แต่ก็บ่ยาวก็บ่ฮู้ว่าอัน เพิ่นจ้างมัดเท่าใดเนาะ ก็น่าสิอยู่ มัดละพันบ่บ่ฮู้คือกันเนาะบ่ยาวก็ต้อง ถามเพิ่นเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละเนาะส่วนมากก็ อยู่บ้านก็มัด ละห้าบาทบ่ ประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าหน้านี่ทงนี้นั่นบ่ได้มี เถียงนาเนาะพี่น้อง มาลำช่วงเช้าก็ แล้วก็อ้ายเพิ่นก็ย่างเนาะย่างกลับไป เมื่อนอนนาพุ่นน่ะเนาะ สองคนนั่นก็ลูกชายบ่าวยาวเองพี่น้องกับหลานหลานผู้หนึ่ง สิลำได้สองสามให้พี่น้องเพิ่นลำได้สามให้มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวยาวก็ภาพก็สิมาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ใจดีจ้างให้บ่าวยาวน่ะเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวยาวก็อันให้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็บ่าวยาวก็สิมาขอบบุญขอบคุณแม่ที่เพิ่นอยู่นอร์เวย์เนาะที่เพิ่นมีใจอยากซอยบ่าวยาวจ้างคนลำให้ลำหน้าเนาะบ่าวยาวก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆแหล้วเนาะที่เพิ่นอยากให้บ่าวยาวไปเฮ็ดงานตัวนั้นเนาะบ่าวยาวก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนบ่ไข้ขอให้ร่ำให้รวยแล้วก็ทุกๆคนผู้ใหญ่ทุกๆคนเนาะแล้วก็บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่สิเป็น เอฟ ซี ทุกคนบ่าวยาวก็ขอบุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวเนาะบ่าวยาวก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดแหละพี่น้องโอเคจ้ะเนาะพี่น้องก็บ่าวยาวก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะเพราะว่าฝนสิตกอีกแล้วล่ะพี่น้องมันก็ค่ำอีกแล้วเนาะบ่าวยาวก็สิลาพี่ลาน้องไปเด้อบัดนี้เด้ออันขอบุญขอบคุณทุกคนเนาะที่บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวยาวบ่าวยาวก็ขอบุญขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณขอบขอบคุณกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ